แม่น ผัดกะเพรา หอยก็ล้างแล้ว หอยเชอรี่ล้างใบบักกูดอย่างดี เมนูผัดกะเพรา ใครท่านได้กินข้าวมาเด้อ เมนูผัดกะเพราจ้า ที่ร้านแซ่บแสบปากอะไร อะไร สูตรใครก็สูตรท่านแล้ว แซ่บเวอร์ที่ร้านแซ่บแสบปากจ้ะ ร้านแซ่บแสบปาก สดสด ร้านแซ่บแสบปาก จ้า ติดถนนดำทางเขาหนองแวงเด้อซื้อร้าน